อันนี้เราจะลาบเนื้อนะคะ อันนี้ลาบซกเล็ก นี่ซอย ซอยเนื้อนะคะ เราจะ ก้อย ครับ ก่อนจะไปซอย ก้อยเนื้อ โอ้เยอะมาก
แดง ข้าวคั่วหันแดงข้าวปุ้นข้าวคั่วที่ข้ามให้นี่
เอามาเลย
ข้าวปุ้นของพริกเขาอยู่สิหนู
พริก
เอาพริกคั่วเขานะ ฮะ บ่แม่นอันนี้
นี่เด้นี่
เอาตอนให้อย่าตอนใส่สูตรอย่าเผาใส่เด้ออย่าเผาถ่ายเด้อ
จ้ะ คอยเนื้อหมักเนื้อนะคะ อันนี้ดีดี ใส่ดีด้วยจ้า
พี่เมน
ใส่ดี
เขาได้อยู่ว่าโสด เอาไว้นะเก็บไว้นะผู้ใหญ่
อันนี้น้ำอะไรคะ
ดีค่ะ
บีนะคะ ขมขมยั่วๆน้ำไหลอะน่ะ ไปตัดแซ่บพี่น้องป้องปาย
ไปเปิดแก๊สทั้งเฮือนนะเปียก
ยั่วๆดูสิ
ฮะ น้ำอุ่นน้ำอุ่น โควิดโควิดนะมันบ่อยาก
ป้าเขาก็บอกให้เข้าแล้วก็ปิด วัดแล้ว
ใส่ข้าวคั่วนะคะท่านผู้ชม ข้าวคั่วยั่วๆ
อันเมื่อกี้นี่มันใบเพชรเนี่ยเขาตักใส่เพชร
มันพริกมันนี่มันบ่เผ็ดยังวะ
เมียนยังมากินเป็นหมูค่ะแม่
โอ้พริกยั่วๆใส่อีก
หืม พอก่อนสิพริกนี่เผ็ดนะ
เหรอ
อืม
ค้นแบบนี้
อันที่ขายบ่ปลาแดกนี่ จบแล้ว
อย่างเขาจะ ว่าไปให้น้อยเลย ว่ากระยาดอก
โอ้ยอย่าเยื่องเข้าปากนะบ่อยาก
เมื่อไรบ่ทางนั้นน่ะ ไปหาใหม่ ไปเอานี่เอา
อร่อย
สุดยอดของความขม
เอาผักใส่
ทุกคนน้ำป่าพะเน
น้ำปลานิดนึงนะคะท่านผู้ชมชูรสด้วย เอามาคนมาเนี่ย
มันไม่นัว
มาแจ้พี่อ้อย
ชูรสนิดนึง
ฮะ นี่แล้วแล้วนี่แล้วแล้วนี่ โอ้ยอีตุ่นเนี่ยกว่าซอยเนื้อสองคนหนึ่งเนาะ
เมื่อเราบ่ได้กับพุทธ เชิงหุ่นนี้ นี่ตามอีกบ่เอามานี่ ตามอีกบ่ แล้ววะ
พอแล้วว่าเอา
ผู้ชายอะไร ให้ผู้ชายอะไร ผู้ชายเขา เอาสิกินก้อยแล้ว
ก้อยเนื้อจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขูสุคน สาวอีสานพาแซ่บจ้า โอ้ยยั่ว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 
จำเรากับอยู่ เอามาสิ
แซ่บแซ่บเอาใส่มะนาว
น้อยเนาะ แล้วเราเด้อ พ่อขั้วแล้ววันนี้ ยาวๆบอก
อ้าว กินอีกคำหนึ่งโอ้แซ่บถึงผัวนัวถึงเมียเลียถึงกิ๊กค่ะท่านผู้ชมอ้าว โอเคนะคะ เดี๋ยวสาวแพนต้าขอหยุดไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอ